ครับ อันนี้เป็นการเซตบอร์ดเอฟเฟคล่าสุด กรกฎาคม 2565 หรือว่า 2022 นะครับตัวแรกที่เข้าเลยนะครับก็คือคอรัสต่อจากคอรัสก็เป็น Helix นะครับ ต่อจาก Helix ก็เป็นตัวนี้นะครับ Auto Valve จากนั้นออกจาก Auto Valve ก็เป็นอะไรอ่ะอ๋อก็เป็นตัว Tube Screamer นะครับ ออกจาก Tube Screamer ก็ต่อด้วย Radial หรือว่าเสียงแตก high gain หลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นตัว booster นะครับ ต่อจาก booster ก็เป็น delay และอาจจะมี reverb พ่วงเข้ามาด้วยนะครับสมมติว่าเราเสียบแค่ delay ก่อนแล้วกัน แล้วเราก็ต่อจาก delay มาเข้าที่ตัว Boss RC 300 ต่อจากนั้นก็ Output Boss RC 300 เข้าที่ไอตัวน้องหมาดำนะครับ ต่อจากนั้นออกจากน้องหมาดำก็มาเข้าที่ไอตัว buffer ของอะไรนะคนไทยทำเนี่ยแหละครับ แล้วก็ต่อจากนั้นก็มาเข้า noise gate เพื่อตัดเสียงจีน้อยจากไอตัวหมาดำนี่นะครับ ต่อจากนั้นก็อะไรอ่ะนั่นก็อะไรอ่ะไปไหนอ่ะ <laughs> มันออกไปไหนวะ เออ ก็ output ไงครับ นี่ไงก็ output ออกมาที่ amp ก็คือตอนนี้ใช้หัว Monster อยู่นะครับ มาเข้าที่ amp เลยนะครับ โอเค